ได้ อภิปรายตามลำดับนะครับท่านแรกเชิญท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพ กระผมจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บัญชีรายชื่อ พรรคประชาธิปัตย์สมาชิกรัฐสภา ขออนุญาตใช้เวลาสั้นๆจริงๆครับสักประมาณ10นาทีบวกลบนิดหน่อยเท่านั้นนะครับ เพื่อสะท้อน ความเห็นในฐานะสมาชิกคนหนึ่งของรัฐสภาแห่งนี้ในเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ความจริงตั้งแต่มีรัฐธรรมนูญฉบับปี 60 ฉบับปัจจุบันนี้บังคับใช้เมื่อวันที่ 6 เมษายน 2560 จนถึงปัจจุบัน กินระยะเวลา 8 ปีเศษ ได้มีความพยายามที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญหลายครั้งครับ ทั้งแก้ รายมาตราแล้วก็แก้ทั้งฉบับ ปี 2564 โดยประมาณ กระผมและพรรคประชาธิปัตย์พร้อมกับพรรคร่วมรัฐบาลขณะนั้นก็ได้มีการเสนอร่างแก้รัฐธรรมนูญ 6 ฉบับ เช่น แก้มาตรา 256 เพื่อให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญกระทำได้ง่ายขึ้น ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ประเทศและโลกที่เปลี่ยนแปลงไป หรือว่าแก้มาตรา 272 ยกเลิกอำนาจวุฒิสมาชิกที่จะลงคะแนนเลือกนายกรัฐมนตรีได้ รวมทั้ง ขยายสิทธิเสรีภาพของประชาชนไปสู่สิทธิชุมชนและการกระจายอำนาจเป็นต้น แต่ว่าในบรรดาร่างแก้รัฐธรรมนูญทั้งหมดประสบความสำเร็จ บังคับใช้เพียงร่างเดียว คือการแก้ไขรูปแบบการเลือกตั้ง จากบัตรใบเดียวเป็นบัตร2ใบที่ใช้อยู่จนถึงวันนี้แล้วก็บังคับใช้มาตั้งแต่วันที่ 22 พฤศจิกายน 2564 เหตุผลที่การแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันไม่ประสบความสำเร็จเป็นส่วนใหญ่ ก็เพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เขียนไว้ให้แก้ยาก ที่บอกแก้ยากก็คือโดยปกติ การแก้รัฐธรรมนูญถ้าเสียงข้างมากของที่ประชุมร่วมกันระหว่างสภาผู้แทนกับวุฒิสภาหรือที่เรียกว่ารัฐสภา เห็นชอบเกินกึ่งหนึ่งก็แก้ได้แล้ว แต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้มีเงื่อนไขเพิ่มเติม นอกจากจะต้องใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภาแล้วยังจะต้องประกอบด้วยเสียงของฝ่ายค้านไม่น้อยกว่า20%และเพิ่มเติมด้วยเสียงของวุฒิสมาชิกไม่ต่ำกว่า1 ใน 3รวมทั้งบางมาตราถ้าจะแก้ต้อง